สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์การพัฒนาความคิดพัฒนาตนเองเพื่อเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ ทำงานวันละ แปด ชั่วโมง มีวันหยุดคือวันเสาร์และวันอาทิตย์ แล้วเราก็ขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัด อาจฟังดูเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับมนุษย์เงินเดือนทั่วไปใช่ไหมคะ แต่ประโยคแสนธรรมดานี้คงเกิดขึ้นไม่ได้ หรืออาจจะเกิดขึ้นช้ากว่านี้ค่ะ ถ้าไม่มีบุคคลคนนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังวันหยุดของเราเป็นใครนั้น ไอเดียขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่งคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังวันหยุดของเราก็คือคุณเฮนรี่ ฟอร์ดค่ะ ผู้เป็นมากกว่าคนก่อตั้งบริษัทรถยนต์ฟอร์ดมอเตอร์เพราะเขาคือผู้วางรากฐานการผลิตรถยนต์ปริมาณมากในราคาที่ชนชั้นกลางเอื้อมถึงค่ะ ทั้งยังเป็นบริษัทแรกๆที่มีนโยบายขึ้นค่าแรงเป็นสองเท่า และลดเวลาทำงานเหลือวันละ แปด ชั่วโมงค่ะ พร้อมกับมีวันหยุดคือวันเสาร์และวันอาทิตย์ ซึ่งเบื้องหลังความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้คือแนวคิดทางธุรกิจอันชาญฉลาดของเจ้าพ่ออุตสาหกรรมยานยนต์คนนี้ค่ะ ไอเดียจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักประวัติของคุณเฮนรี่ฟอร์ดค่ะ ผู้ที่เป็นคนปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์และวิถีชีวิตของคนชนชั้นกลาง คุณฟอร์ดนะคะ เขาได้เกิดมาจากครอบครัวที่ทำงานเกี่ยวกับฟาร์มค่ะ แต่ว่าคุณฟอร์ดเนี่ยเขาฉายแววความถนัดและความสนใจเรื่องเครื่องจักรมากกว่าการสานต่องานในฟาร์มของครอบครัวค่ะ เขาเริ่มเรียนรู้สิ่งที่เขาเนี่ยหลงไหลจากชายคนหนึ่งผู้ขับเครื่องจักรไอน้ำค่ะ และในชิ้นส่วนต่างๆของนาฬิกาเป็นตำราศึกษาพื้นฐานการออกแบบเครื่องจักรค่ะ เมื่อเขาเนี่ยเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น คุณฟอร์ดก็ได้ทำการทิ้งจอบและเสียมของชาวไร่ไว้เบื้องหลังค่ะ และก้าวสู่ชีวิตหนุ่มโรงงานในเมืองดีทรอยต์ค่ะ การลองผิดลองถูกมาอย่างยาวนาน ช่วยขัดเกลาให้เขาค่ะเชี่ยวชาญด้านเครื่องจักร จนกระทั่งปี หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ค่ะ คุณฟอร์ดก็ได้งานวิศวกรที่บริษัทของโทมัส เอดิสันค่ะ และเลื่อนขึ้นเป็นหัวหน้าวิศวกรใน สอง ปีถัดมาค่ะ โดยเอดิสันเองก็ได้กลายเป็นทั้งนายจ้างและมิตรสหาย และเป็นที่ปรึกษาของบริษัทฟอร์ดค่ะ ระหว่างทำงานกับเอดิสันนะคะ ฟอร์ดก็ค้นพบความจริงที่ว่าความหลงใหลของเขาไม่ใช่งานที่ทำอยู่ค่ะ แต่เป็นยานพาหนะที่เขาหมกมุ่นศึกษาและสร้างมันขึ้นมาในเวลาว่างค่ะ จนในที่สุดเนี่ยคุณฟอร์ดก็ลาออกมาตั้งบริษัทของตัวเองในปี หนึ่งแปดเก้าเก้า แต่ประสบการณ์ด้านธุรกิจอันน้อยนิดของเขาค่ะ ทำให้บริษัทของเขาล้มละลายในอีก สิบแปด เดือนต่อมาค่ะ หากคุณฟอร์ดนะคะก็ยังไม่ละความพยายามค่ะ เขาก็หาผู้ร่วมทุนใหม่เพื่อก่อตั้งบริษัทฟอร์ดมอเตอร์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ฟอร์ดก็พัฒนารถยนต์หลากหลายรูปแบบโดยตั้งใจจะผลิตรถยนต์คุณภาพดีราคาถูก เพื่อให้พนักงานไปจนถึงชาวไร่ในฟาร์มค่ะ สามารถเป็นเจ้าของได้ ซึ่งการเปิดบริษัทครั้งนี้นะคะ ดูจะมีแนวโน้มว่าเขาเนี่ยเข้าใกล้จุดหมายของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งบริษัท Ford Motor นะคะ ได้ทำการเปิดตัวรถยนต์ค่ะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์และกระบวนการผลิตในโรงงานค่ะ เพราะว่าการผลิตรถยนต์รุ่นนี้ของ Ford อะค่ะ ไม่ได้เน้นฝีมือมนุษย์เหมือนอย่างเก่าค่ะ แต่เน้นการใช้สายพานและเครื่องจักรผลิตชิ้นส่วนต่างๆ ที่มีมาตรฐานเดียวกันค่ะ และผลิตได้จำนวนที่มากขึ้นในครั้งเดียวค่ะ แถม แถมยังนำมาประกอบเป็นรถยนต์อย่างเป็นระบบ ช่วยประหยัดเวลาและต้นทุนการผลิตมากขึ้นค่ะ วิธีการดังกล่าวจึงกลายเป็นต้นแบบการผลิตของโรงงานหลากหลายประเภทมาจนถึงปัจจุบันค่ะ แม้ว่ายอดขายของบริษัท Ford Motor ค่ะจะไปได้สวย แต่ผลพวงจากการผลิตจำนวนมากและไม่เน้นงานฝีมืออย่างเช่นเคยค่ะ ทำให้พนักงานเนี่ยต้องทำงานกับเครื่องจักรรูปแบบเดิมๆซ้ำๆ จนเริ่มขาดแรงจูงใจ อัตราการลาออกก็พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะจนกระทั่งปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เนี่ย คุณฟอร์ดก็ได้แก้สถานการณ์นี้ด้วยการตั้งนโยบายว่า five dollar day หรือว่าวันละ ห้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ที่เพิ่มค่าแรงของพนักงานจาก สองจุดสามสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อวันเป็น ห้า ดอลลาร์ต่อวันค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นการปฏิวัติค่าตอบแทนแรงงานครั้งใหญ่เลยค่ะ พร้อมเปลี่ยนวิธีการคัดเลือกพนักงานโดยไม่เน้นฝีมือแต่เน้นการยอมรับเงื่อนไขของนโยบายแทนค่ะ ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ช่วงเวลาที่คุณฟอร์ดเนี่ยใช้นโยบายของวันละ ห้า ดอลลาร์ใช่ไหมคะ เป็นช่วงที่ยังมีการประท้วงของแรงงานจำนวนมากหลังจากปฏิวัติอุตสาหกรรมค่ะ เพราะโรงงานหลายแห่งกำหนดเวลาการทำงานไว้มากกว่า สิบ ชั่วโมงต่อวัน บางบริษัทหยุด หนึ่ง วันต่อสัปดาห์ เพื่อทำกิจกรรมทางศาสนา แต่บางบริษัทกำหนดให้ทำงานตลอดทั้ง เจ็ด วันนั่นทำให้แรงงานจำนวนมากค่ะ ออกมาเรียกร้องให้ลดจำนวนการทำงานเนี่ยลดลงเหลือ สี่สิบ ชั่วโมง และเพิ่มวันหยุดเป็น สอง วันต่อสัปดาห์ค่ะ ขณะนั้นรัฐบาลกลางก็ยังไม่ทันได้มีนโยบายมารองรับข้อเรียกร้องเหล่านี้ค่ะ แต่ Ford Motor กลับเป็นบริษัทแรกๆค่ะที่ตัดสินใจลดชั่วโมงของการทำงานเหลือสัปดาห์ละ สี่สิบ ชั่วโมง และกำหนดให้มีวันหยุดวันเสาร์และวันอาทิตย์ จากเดิมที่หยุดเพียงหนึ่งวันต่อสัปดาห์ สร้างความประหลาดใจให้กับเจ้าของกิจการจำนวนมากในยุคนั้นค่ะ เหตุผลที่คุณฟอร์ดตัดสินใจเพิ่มเงินแต่ลดเวลาการทำงาน เพราะว่าเวลาว่างสำหรับฟอร์ดไม่ได้หมายถึงการสูญเสีย แต่เป็นช่วงเวลาที่พนักงานค่ะ จะได้ชาร์จแบตเตอรี่หรือว่าชาร์จพลังของตัวเอง ก่อนที่จะกลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และเขามองว่าพนักงานเป็นหนึ่งในลูกค้าของตัวเองนั่นเองค่ะ เพราะเมื่อผลิตรถยนต์ในราคาที่ถูกลง เพิ่มค่าแรงและเวลาให้พนักงานมากขึ้น แน่นอนว่าพวกเขาสามารถที่จะซื้อความสะดวกสบายอย่างรถยนต์ที่ความคิดของคุณฟอร์ดนะคะ ได้ผลเกินคาดค่ะ เพราะว่าบริษัท Ford Motor ค่ะ มีอัตราการลาออกลดลงอย่างเห็นได้ชัด และรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นสองเท่า บวกกับผลพลอยได้ทางสังคม คือมีจำนวนของชนชั้นกลางที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในตอนนั้นบริษัทอื่นๆเนี่ยก็จึงเริ่มนำวิธีการของคุณฟอร์ดไปปรับใช้ต่อมาสหรัฐค่ะ ก็ได้ประกาศให้ใช้ระบบการทำงาน ห้า วันอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งเก้าสามสอง ก่อนจะกลายมาเป็นระบบการทำงานและระบบวันหยุดที่แพร่หลายในประเทศต่างๆ รวมทั้งประเทศไทยในปัจจุบันด้วยค่ะ ทีนี้เราก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าวันทำงานและวันหยุดของเราเนี่ยใครเป็นคนกำหนดและสร้างมันขึ้นมา ก็คือคุณเฮนรี่ฟอร์ด เจ้าของบริษัท Ford Motor ยนต์จำกัดนั่นเองค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดความเห็นยังไงว่าการทำงานในปัจจุบันเนี่ยมันควรจะกี่วัน มันจะต้องทำห้าวันเหมือนเดิมไหม ทำวันละแปดชั่วโมงเหมือนเดิมหรือเปล่า คุณผู้ฟังมีความคิดความเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามและรับฟังช่อง ไอเดีย Podcast ค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ